What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. Got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what it means, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause
สวัสดีค่ะเช็คโปรโมชั่น
สวัสดีค่ะ
Isuzu ใหม่กับ เอ Isuzu รามอินทรากมแปดค่ะ
พี่เจี๊ยบ Isuzu ป้ายแดงรามอินทรากมแปดนะคะ
โปรแรงๆ
โปรแรงๆค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็ไปอยู่ในบ้านท้าย
ของเกรด
ของ
Z ค่ะ
ค่ะ All New Isuzu รุ่นใหม่พลานุภาพพลิกโลกนะคะ
นี่ค่ะ ภาพ นะคะ เกรด Z
รุ่นนี้เป็นรุ่น Space Cab นะคะ
แบบ
รุ่นรุ่นมาตรฐานของเรานะคะ
ค่ะ มาตรฐาน
ในเกรด Z นะคะ ไฟสวยๆแบบนี้นะคะ เรียกว่าเป็นไฟ Duo Sonic นะคะ
Duo Sonic ค่ะ
สวยโคมไฟสวยมาก
นี่ค่ะ โคมไฟ โคมไฟใหม่ ดีไซน์ใหม่นะคะ
ค่ะ
สวยมากเวลาสตาร์ท เวลาเบรกเอ่อเวลาเลี้ยว สวยจริงๆค่ะ
สวยจริงๆเห็นไหมคะ
ชัดแจ่มแจ๋วแหวว เดี๋ยวเอ่อในตัวนี้นะคะ เราก็เดี๋ยวพี่เจี๊ยบกับคุณเอกก็จะพามาดูว่ามันพิเศษยังไง
ค่ะ สวยยังไง
ระบบความปลอดภัยยังไง สวยยังไงนะคะ
เวลาทำงานบางทีเราขับอะเราไม่ได้มองใช่ไหมมัน
ทำยังไง ใช่
เราจะได้ไฟท้ายแบบสวยๆแบบนี้มันมีตั้งแต่ในเกรดไหนมา
ใช่ เออเกรด L ค่ะ
เกรด L
L ขึ้นไปนะคะ
แต่ว่าในรุ่นเกรด
จะมี
S Spark Spark แล้วก็เกรด
S
S เนี่ยก็คือจะเป็น
เป็นไฟธรรมดา
ไฟรุ่นปกติธรรมดา
ปกติธรรมดาค่ะ เนี่ยค่ะ
อ่ะทีนี้เดี๋ยวเอสาธิตให้ดูก่อนว่าไฟมันทำงานยังไง
อ่ะฮะ ใช่ อ่ะ คุณเอ๋ไป
เวลาเราเปิดอ่าเปิดไฟหน้าแล้ว
อ่ะ อ่ะฮะ เดี๋ยวให้น้องเอ๋ไป
อ่าเปิดไฟหน้าปุ๊บ
นี่ค่ะเปิดไฟหน้าปุ๊บเห็นไหมคะ หลอด หลอดไฟ L
ไฟรถมันจะสวยมากเป็นไฟแอล
ใช่
อี ดี
อี ดี ค่ะ
เหยียบเบรก
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวน้องน้องเอ๋จะเหยียบเบรกนะคะ พอเหยียบเบรกไหมคะ ก็จะชัดขึ้นก็จะมีความปลอดภัยนะคะ จะมีทั้งหมดสามจุดนะคะ ซ้ายขวานะคะ เห็นไหมคะอ่ะคุณเอ๋เหยียบแล้วก็บนข้างบนอีกค่ะ อีกข้างบนอีกหนึ่งจุดนะคะ จุดที่สามเหมาะ ใช่ค่ะสว่างขึ้น เหมาะสำหรับลูกค้าที่บางทีลืมมองดูตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็ดูข้างบนได้ เป็นความปลอดภัยอีกอีกหนึ่งจุดนะคะ
เปิดไฟหน้า
อ่ะฮะนี่น้องเอจะน้องเอจะเปิดไฟหน้านะคะ เปิดเลยค่ะ เปิดไฟหน้า พอเปิดไฟหน้านะคะ อ่ะ เปิดแล้ว อ่ะฮะ
อันนี้ก็คือเกียร์ถอย
เกียร์ถอยนะคะ ขึ้นเลยขึ้นเลยเอาเกียร์ถอยค่ะ อันนี้คือนี่ค่ะ เกียร์ถอยเห็นไหมคะ จะสว่างขึ้น เนี่ยค่ะ จะชัด เนี่ยค่ะสองด้านนะคะ แล้วก็เบรกเบรกก็เหมือนเดิมนะคะ เบรกก็คือสามจุดเหมือนเดิม นะคะ เลี้ยวไฟเลี้ยวนะคะ เลี้ยวขวานะคะ เลี้ยวซ้าย นี่เลี้ยวขวาค่ะ แล้วก็เลี้ยวซ้าย เห็นไหมคะ ไฟก็จะเด่นชัดขึ้นเนี่ยค่ะ ชัดขึ้น แล้วแสงไฟจะเป็นสีสีเหลือง สีส้มเหลืองจะไม่แสบตานะคะ นวลตาค่ะตัวนี้แต่สว่างขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เเวลาเวลาเวลาเราฉุกฉุกเฉินค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือฉุกเฉินก็จะชัดขึ้น สว่างขึ้นชัดขึ้นตรงนี้นะคะ ก็อีกหนึ่ง ความปลอดภัยของเจ้าตัวพลภาพพลิกโลกนะคะ ก็รุ่นนี้จะมีตั้งแต่เกรด L ขึ้นไปนะคะ จะเป็นโคมไฟ Duo
โซนิก
Duo Sonic นะคะแล้วก็หลอดไฟตรงนี้นะคะ
ค่ะ
คือ แอล อี ดี
ค่ะเป็นหลอดไฟแบบ แอล อี ดี
อี ดี
นอกจากความสวยงามนะคะที่ของ
อือฮึ
All New Isuzu รุ่นใหม่พลานุภาพพลิกโลกนะคะที่มอบให้กับลูกค้า
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็ยังได้ความปลอดภัยนะคะ
ปลอดภัย ใช่
ในการใช้บนท้องถนนอะไรเงี้ยสามารถมองเห็นได้ชัดนะคะนอกจากความสวยงามแล้วก็ยัง
ชัดเจนขึ้น มี
มองเห็นได้ชัด
ชัดความปลอดภัยที่เอ่อ Isuzu เรามีให้ลูกค้ามอบให้ลูกค้านะคะ
มอบให้ลูกค้านะคะ
ในตัวตั้งแต่เกรด L ขึ้นไปนะคะ
ก็จะได้ไฟสวยๆแบบนี้เลย
เอ่อ แบบนี้เลย ตัวนี้เป็นเกรดเกรด
นะคะ
Z ใช่ไหมคะ
ตัวนี้เป็น Space Cab รุ่นมาตรฐานนะคะเกรด
ค่ะ
Z นะคะราคาอยู่ที่เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน
ราคา ค่ะ
ค่ะ
แล้วโปรเป็นไงคะ เบาๆ
โปรเบาๆค่ะตัวนี้นะคะลูกค้าสอบถามนะคะ
เข้ามาได้
เข้ามาได้ค่ะ
เอ่อ
อยากจะใช้เงินหลักหมื่นนะคะสามารถ
ใช่ โทรเข้ามาเลยนะคะ โทรเข้ามาหาคุณเอ๋ก็ได้เบอร์อะไรนะคะ
เอ่อถ้าเบอร์เอนะคะศูนย์หกสี่หนึ่งสามหกห้าแปดแปดแปดค่ะส่วนเบอร์พี่เจี๊ยบ
อือฮึ พี่เจียวก็ศูนย์แปดหกสี่สี่เก้าหกห้าหนึ่งนะคะ
อันนี้เป็นเบอร์สายตรงเลยเนาะ
สายตรงเลยนะคะ
ค่ะ
หรือโทรเข้าอีซูซุพระนครสาขารามอินทรานะคะ
ที่เบอร์ศูนย์สอง
ที่เบอร์
เก้าสี่หกสี่พันค่ะ
สี่หก ค่ะ หรือว่าเราจะทักมาในเพจ ISUZU พระนครสาขารามอินทราก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
จะมีเจ้าที่ทั้งหมดสิบห้าท่าน
สิบห้าท่านเลย
คอยตอบเลยนะคะ
ค่ะ
ก็
อยากจะได้โปรดๆนะคะโปรแรงๆนะคะ
เอฟซีท่านใด ใชี่
ออกรถง่ายได้รถไวนะคะ
เร็วใช่
ผ่านทุกคันดันทุกเคสนะคะ ต้อง Isuzu พระนครสาขารามอินทรากมแปด
ไม่ยุ่งยากเนาะ รามอินทรา
เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเรามี เอ่อ เอ่อ สาระความรู้นะคะ
ใช่
ใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวพาชมรุ่นอื่นๆอีกนะคะ ก็จะมีมาฝากแฟนเพจทุกท่านนะคะ
ได้ เรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆนะคะ
ติดตามติดตามเพจของเราไว้นะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้เราสองคนนะคะเอ่อคุณเอ๋กับพี่เจี๊ยบขอตัวไปก่อนนะคะ
ค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ไว้เจอกันใหม่ หน้าค่ะ บายบายค่ะรักทุกคนนะคะโอเคค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ค่ะ